สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วิชานี้จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานระดับชั้นม .สาม นะคะ กับคุณครูโบนัสทิพย์สุดาจิ๋วใจ เจ้าเดิมเจ้าประจำคนเดียวเท่านั้นนะคะ โอเค อ่ะสำหรับวันแรกนี้นะคะ เราก็จะเริ่มใน Unit หนึ่ง All About Me เรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับฉันนะคะ ทั้งหมดเกี่ยวกับตัวฉัน ในหน้านี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามี คิว อาร์ code ซ่อนอยู่นะจ๊ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ไงคะอยู่ตรงนี้นี่เองนะ คิว อาร์ code นี้มีไว้ทำอะไร คือนักเรียนเนี่ยสามารถสแกนเข้าไปเพื่อฟังเสียง audio ที่ใช้ในหนังสือเล่มนี้ได้นะคะ จะอยู่จะมีในทุกบทเลยเนาะ ในหน้าแรกของแต่ละบทเนี่ยก็จะมี คิว อาร์ code ให้อยู่นะคะ นักเรียนสามารถสแกนเข้าไปฟังได้นะคะ โอเค อ่ะสำหรับเรื่องแรกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของคำศัพท์นั่นเอง หรือภาษาอังกฤษคือ vocabulary vocabulary เจอไหมคะ อยู่ตรงไหน อยู่ด้านบนนั่นเองนะคะ นี่เลยคำศัพท์นะ ใครไม่รู้จดตามได้เลยนะคะ เอาหนังสือขึ้นมาจดด้วยเนาะ vocabulary คำศัพท์นะคะ ในหน้านี้นะคะ จะมีคำศัพท์ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ภาพด้วยกัน แปด คำด้วยกันนะคะอ่ะลองดูซิว่ามีคำไหนที่เรารู้แล้วบ้าง ลองเก็บคำตอบไว้ในใจดูเนาะ แล้วเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าที่ครูสอนกับที่นักเรียนรู้แล้วเนี่ย ถูกต้องตรงกันหรือเปล่านะคะสำหรับภาพแรกนะคะ ภาพแรกคือคำว่า medal medal M E D A L medal แปลว่าอะไรคะ จากภาพ แปลว่า เหรียญรางวัล คำไหนที่นักเรียนไม่ทราบความหมายนักเรียนก็จดลงไปได้เลยนะคะ medal เหรียญรางวัล ต่อไปภาพที่สอง writer writer W R I T E R writer นักเขียนนะคะ ครูเขียนไว้สำหรับคนที่ฟังไม่ทันเนาะก็สามารถดูหน้าจอไปด้วยนะคะ writer นักเขียน ต่อไป racket racket R A C K E T racket ไม้ racket นะคะ ไม้นี้เอาไว้ทำอะไรคะนักเรียน เอาไว้ตีเทนนิสนั่นเองนะคะ หรือว่าเราจะเรียกว่าไม้เทนนิสก็ได้นะจ๊ะ ไม้แร็กเก็ตก็ได้ คำถัดไปค่ะ magic magic M A G I C magic แปลว่าอะไรเอ่ยจากภาพ มายากลอ่าหรือใครจะแปลว่าเวทมนต์ก็ไม่ผิดนะคะ ต่อไปค่ะ บรรทัดที่สอง bat bat B A T bat คือไม้เบสบอล ไม้แบตนะคะ เอแล้วนักเรียนจำได้ไหม สมัยที่เราเรียนอนุบาลหมีน้อยเนี่ยคำว่า bat B A T ยังแปลว่าอะไรได้อีกคะ อ่ะให้คำใบ้คอ คอ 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 ย่อมาจากอะไรคะ bat ค้างคาว อ่า โอเค bat นี้ยังแปลว่าค้างคาวได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าแปลว่าสัตว์เนาะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬาก็คือจะแปลว่าไม้เบสบอลนะคะ ต่อไป belt belt B E L T belt แปลว่าอะไรเอ่ย ในรูปเข็มขัดค่ะ อ่า belt เข็มขัดนะคะ ต่อไป diary diary D I A R Y diary คืออะไรเอ่ย คือบันทึกประจำวันนั่นเอง ใช่บันทึกประจำวันที่ตำรวจเป็นคนเขียนที่สถานีโรงพักไหมคะ สถานีตำรวจไหม ไม่ใช่นะคะ คนละบันทึกประจำวันกันนะคะ อันนี้คือเป็นการที่เราบันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเนาะ มีใครเขียนไดอารี่บ้างไหมเอ่ย สุดท้ายค่ะ squash squash กีฬา squash นะคะ มีใครรู้จักบ้างคะกีฬา squash รู้จักกันไหมเอ่ย กีฬา squash อ่าอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่นะคะ แต่ครูจะอธิบายง่ายๆก็คือ เขาคล้ายๆกับเทนนิสค่ะ แต่ว่าเทนนิสเนี่ยจะเป็นการที่ผู้เล่นจะอยู่สองฝั่งตรงข้ามกัน แล้วก็ตีลูกโต้กันไปมาใช่ไหมคะ แต่ว่า squash เนี่ยคืออุปกรณ์อะไรเนี่ยคล้ายๆกับเทนนิสเลย คือมีไม้แร็กเก็ตมีลูกเทนนิสนะคะ แต่ลักษณะการยืนของผู้เล่นเนี่ยจะยืนอยู่ในระนาบเดียวกัน หันหน้าเข้าหากำแพง แล้วก็จะตีลูกเข้าหากำแพง ให้มันเด้งจากกำแพงแล้วก็มาที่ผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆเรานะคะ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกว่าเป็นยังไงสามารถ search ใน Google หรือว่า YouTube ได้เลยนะว่ากีฬา squash นะคะ โอเค ครบแล้วทั้ง แปด คำนะคะ ทีนี้เราลองมาทวนกันอีกหนึ่งรอบว่าแต่ละคำออกเสียงว่าอย่างไร และแปลว่าอะไร อันนี้เขาบอกว่าบอกใบ้ไว้ก่อนเลยนะคะว่าเดี๋ยวจะมีการ test คำศัพท์ด้วยนะ ทั้งการอ่านออกเสียงและก็ความหมายเลย เพราะฉะนั้นฝึกออกเสียงให้ชัดเจน ฟังดีๆ แล้วก็จำดีๆนะคะ โอเค Medal medal เหรียญรางวัล Writer writer นักเขียน Racket racket ไม้ racket Magic magic มายากล Bat bat ไม้เบสบอล Belt belt เข็มขัด Diary diary บันทึกประจำวัน Squash squash กีฬา squash โอเค อ่ะ ต่อไปนะคะ ครูจะให้นักเรียนฟังเสียง นี่ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ อ่าสำหรับจำ คิว อาร์ code ได้ไหมที่ครูบอกเมื่อสักครู่ในหน้าเมื่อกี้นะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปฟังเสียงเนี่ย เขาจะมีเสียงให้นักเรียนฟังได้เนาะ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองฟังดูนะคะ เขาจะมีบอก number one number two number three number four number five ไปเรื่อยๆจนถึง number eight นะคะ ให้เราลองเดาว่าประโยคแต่ละข้อที่เขาพูดเนี่ย มันตรงกับภาพไหน หรือคำศัพท์ไหน ถ้าสมมติประโยคแรกประโยคที่หนึ่งนะคะ ตรงกับภาพที่หนึ่งนักเรียนก็เขียนหมายเลขหนึ่งไว้ในวงกลมตรงภาพตรงนั้นได้เลยนะคะ โอเค
Unit one. Track one dash one.
Number one. I bought a new tennis racket.
ภาพไหนคะ อีกทีไหม อ่าให้อีกหนึ่งที
One. I bought a new tennis racket. Number
เป็นภาพไหนเอ่ย คือภาพที่สามนั่นเองนะคะ bracket
Unit one.
นะคะ อ่ะ
Track one dash one.
นักเรียนก็เขียนเลขหนึ่ง ที่ภาพของ
Number one.
bracket ได้เลย
I bought a new tennis racket. Number two. I love writing stories. I want to be a writer one day.
อ่า อันนี้คือภาพของอ่าคำของ writer นะคะ ได้ยินคำว่า writer เนอะต่อไปค่ะ
Number three. My favorite thing to do is write in my diary.
ภาพไหนเอ่ย หมายเลขสาม diary ถูกต้องค่ะ diary นั่นเอง ต่อไป
Number four. My dad and I love to play squash. Number five.
Number four ซึ่งครูมือลั่นกดไปก่อนแล้วนะคะ ก็คือ squash นั่นเองเนาะ ได้ยินคำว่า squash นะคะ ต่อไป number five
I broke my bat at baseball practice. Number six.
Number five ภาพไหนคะ I broke my bat bat อ่า ใช่แล้วค่ะ คือภาพไม้เบสบอล ต่อไป number six
I want to get a gold medal at the Olympics one day.
ได้ยินคำว่าอะไรบ้างคะ Gold medal gold medal อ่าคือเหรียญรางวัลนั่นเอง หมายเลขหกนะคะ ต่อไป number seven
Number seven. My brother loves magic tricks. He is practicing to be a magician.
ได้ยินคำว่าอะไรไหม Magic อ่าใช่แล้วค่ะ number seven and the last one number eight
Number eight. Last week, I got my black belt in judo class.
ก็ต้องเป็นรูปเข็มขัดแน่นอนใช่แล้วค่ะ number eight โอเค อ่ะต่อไปนะคะ เห็นข้อที่สองด้านล่างไหมเอ่ย Fill in the blanks with the best vocabulary words ให้นักเรียนนะคะ เลือกเลือกคำที่อยู่ด้านบน แปดคำนี้ เอามาเติมในประโยคให้ถูกต้องนะคะอ่ะข้อที่หนึ่ง I write in my จุดๆ every night before bed นักเรียนเห็นคำว่าอะไรบ้าง write write คือเขียนใช่ไหมคะ เอ น่าจะตั้งเกี่ยวกับคำว่าอะไรนะ I write in my จุดๆ every night before bed ฉันเขียนลงในจุดๆของฉันทุกคืนเลยก่อนนอน คือ diary ใช่แล้วค่ะ I write in my diary every night before bed. Number two. My dad and I love to play at the gym. Play อะไรดีคะ พ่อกับฉันชอบในการเล่นอะไรเอ่ย Squash ใช่แล้วค่ะ My dad and I love to play squash at the gym. Next, number three. I broke my at baseball practice. เห็นคำว่า baseball ไหมคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ คือ bat นะคะ I broke my bat at baseball practice ก็คือฉันเนี่ยทำไม้แบตทำไม้เบสบอลของฉันหักตอนที่ฝึกซ้อมเบสบอลนะคะ ต่อไป number four. My sister got the gold จุดจุดจุด for being the fastest runner at her school. เขาวิ่งเร็วที่สุดในโรงเรียนเป็นผู้ชนะ เขาจะได้ต้องเขาจะต้องได้อะไรคะ Medal ถูกต้อง My sister got the gold medal for being the fastest runner at her school. พี่สาวหรือน้องสาวของฉันเนี่ยได้เหรียญทองนะคะสำหรับการเป็นผู้วิ่งนักวิ่งที่เร็วที่สุดในโรงเรียนของเขา Number five. My mom is a จุดๆ She writes for a magazine.
แม่ของฉันเนี่ยเป็นจุดจุดจุดหล่อนเขียน เขียนให้กับนิตยสารเล่มหนึ่ง นักเขียนนั่นเอง writer. My mom is a writer. She writes for a magazine. Number six. I bought a new tennis จุดจุดจุด because my old one was missing strings. แปลว่าอะไรคะ Tennis อะไรเอ่ย Tennis racket ถูกต้องจ้า I bought a new tennis racket because my old one was missing strings. Number seven. My brother is trying to get his brown in karate. คาราเต้เวลาเขาแบบเหมือนเป็นขั้นๆอะไรเงี้ยค่ะ เขาจะดูกันที่ไหนเอ่ย ดูกันที่เข็มขัดหรือว่าสายคาดเอวใช่ไหมคะอ่าก็คือ belt นั่นเอง My brother is trying to get his brown belt in karate. พี่ชายหรือน้องชายของฉันเนี่ยกำลังพยายามที่จะทำให้ได้สายน้ำตาลนะคะในกีฬาคาราเต้ของเขา ต่อไป number eight. My sister still believes in จุดจุดจุด She wants to be a wizard. พี่สาวหรือน้องสาวของฉันเนี่ยยังคงเชื่อในจุดจุดจุด She wants to be a wizard. เขาอยากจะเป็นพ่อมดหรือแม่มดสักวันหนึ่งคำสุดท้ายที่เหลือก็คือ magic นั่นเองนะคะ คือพี่สาวของพี่สาวหรือน้องสาวของฉันเนี่ยยังเชื่อในเวทมนต์นั่นเอง My sister still believes in magic. She wants to be a wizard. โอเคค่ะ ต่อจากเมื่อสักครู่นะคะที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์กันไปทั้ง แปด คำนะคะ เราก็จะได้เซตคำศัพท์ใน Lesson A นี้นะคะ ซึ่งเซตคำศัพท์นี้จะมีค่าราคา เพราะว่าเราจะมาเก็บคะแนนกันนะคะ โดยเราจะทดสอบการอ่านออกเสียงคำศัพท์ และการจับคู่ความหมายค่ะ โดยนักเรียนจะได้ชีตแบบนี้นะคะ แล้วก็นักเรียนจะต้อง add Line Official ที่ชื่อว่าส่งงานครูโบนัสนะคะ นักเรียน add ไปแล้วปุ๊บเนี่ยให้นักเรียนนะคะ เวลาทดสอบเนี่ยก็คือจะให้นักเรียนกดเป็นส่งเป็นข้อความเสียงนะคะ โดยอัดเสียงที่นักเรียนอ่านออกเสียงคำศัพท์ทั้ง แปด คำนี้นะคะ แล้วก็อีกงานหนึ่งคือครูจะส่งลิงก์ใบงานออนไลน์ให้นะคะ ซึ่งนักเรียนก็มีหน้าที่แค่พิมพ์ชื่อของตัวเองลงไป แล้วก็โยงเส้นจับคู่ความหมายและคำศัพท์ให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้ามีคำถามอะไรหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถไลน์มาถามครูได้เลย เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกสักรอบนะคะว่าคำไหนแปลว่าอะไรและอ่านออกเสียงว่าอะไรบ้าง นักเรียนสามารถออกเสียงตามได้เลยนะคะ อย่าลืมไปฝึกซ้อมกันนะ คำที่หนึ่ง bat bat ไม้เบสบอล หรือในที่นี้จะแปลว่ากระบองนะคะ ก็ตอบว่า ไม้เบสบอล หรือว่ากระบองก็ได้ คำที่สอง belt belt เข็มขัดหรือสายคาดเอว คำที่สาม diary diary บันทึกประจำวัน คำที่สี่ magic magic มายากลหรือเวทมนต์ คำที่ห้า medal medal เหรียญ เหรียญรางวัลพวกนี้นะคะ racket racket ไม้ racket หรือว่าไม้ตีลูกก็ได้เหมือนกัน squash squash กีฬา squash และคำสุดท้าย writer writer ผู้เขียนหรือว่านักเขียนนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนและฝึกอ่านให้คล่อง แล้วก็ส่งข้อความเสียงได้ในงานส่งงานครูโบนัสนะคะ เป็น ไลน์ Official เนาะ แล้วก็อย่าลืมทำใบงานจับคู่ความหมายของคำศัพท์ด้วยนะคะ มีคะแนนให้นะคะ อย่าลืมทำกันนะ และมาถึงกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือเราจะมาทำแบบฝึกหัดใน Workbook กันนะ โอเค สำหรับงานนี้นะคะก็คือ look at the pictures, label the activities, then listen and circle the answers. ก็คือให้นักเรียนนะคะดูรูปภาพในแต่ละข้อเนาะ แล้วก็ให้เขียนกิจกรรมนะคะของแต่ละภาพ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวครูจะเปิดเสียงเป็น audio ให้ฟังนะคะ แล้วก็วงกลมเพื่อตอบคำถามในแต่ละข้อ อันดับแรกข้อที่หนึ่ง ก่อนที่เราจะไปดูคำถามกันนะคะ เรามาดู choice กันก่อนดีกว่าว่า A B C ในแต่รูปภาพเนี่ยคืออะไรบ้าง ในภาพ A นะคะเดาได้ไม่ยากเลย คือ Taekwondo นั่นเองนะคะ Taekwondo Taekwondo นะคะ ต่อไปภาพ B คืออะไรเอ่ย คือ skiing skiing และข้อ C ค่ะ ข้อ C คือการวาดภาพระบายสีนั่นเอง ซึ่งก็คือ painting painting โอเคไหมคะ มี choice ให้เราเลือก สาม ข้อคือ taekwondo skiing painting อ่า และคำถามคืออะไร คำถามคือ What is Rachel doing now? What is Rachel doing now? ในตอนนี้ Rachel กำลังทำอะไรอยู่ เราจะรู้คำตอบได้จากการฟังเสียง audio ต่อไปนี้ค่ะ
Unit one. Track one dash one. Number one.
Last night, I had Taekwondo class until seven p m. Now, I am painting a picture of my little brother.
ทราบคำตอบหรือยังคะว่าตอนนี้ราเชลกำลังทำอะไรอยู่ คำตอบคือ She is painting now จากที่เราได้ยินนะคะ ที่เราได้ยินเมื่อสักครู่นี้จะหมายถึงว่าเมื่อคืนนี้นะคะเขาได้ราเชลเนี่ยเขาได้เข้าคลาสเทควันโดเนาะแต่ว่าในขณะนี้เขากำลังวาดภาพระบายสีอยู่กับพี่น้องพี่ชายน้องชายของเขานะคะ โอเค ต่อไปข้อที่สองค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เรามาดูที่รูปภาพในแต่ละ choice ก่อนนะคะ choice A คือกีฬาอะไรเอ่ย กีฬานี้นะคะ ในประเทศไทยไม่มีนะ เพราะว่าจะต้องเล่นบนพื้นหิมะหรือว่าน้ำแข็งนะคะ รู้จักไหมคืออะไรเอ่ย เขาคือกีฬาฮอกกี้ ฮอกกี้ กีฬาฮอกกี้นั่นเอง ภาพ B ค่ะ choice B อันนี้ทุกคนน่าจะรู้จักนะคะ เขาคือ tennis tennis และภาพ C ค่ะ ภาพ C คือ มายากลหรือว่าเวทมนต์ใช่แล้วค่ะ magic magic คำถามคือ What activity is Seth interested in the most? กิจกรรมใดที่เซธสนใจมากที่สุด เราไปฟังคำตอบกันนะคะ
Number two.
I am interested in a lot of things. I like hockey and tennis. But if I had to choose a favorite, I would say I enjoy hockey the most.
กิจกรรมใดคะที่เซธเขาสนใจมากที่สุดหรือว่า enjoy ที่สุด คำตอบคือ hockey ใช่แล้วค่ะ จากที่เขาพูดนะคะ เขาบอกว่าเซธเนี่ยเขาสนใจในการทำกิจกรรมมากมายเลย หลักๆก็คือชอบฮอกกี้กับเทนนิส แต่ถ้าให้บอกว่าอันไหนคือสิ่งที่ชอบมากกว่าชอบมากที่สุดก็คือฮอกกี้ค่ะ ต่อไปข้อที่สามข้อสุดท้ายแล้วนะคะ Choice A คืออะไรเอ่ย เขากำลังทำอะไรคะ She's dancing ใช่แล้วค่ะ ภาพ A คือ dancing หรือว่าการเต้น ภาพ B คนไทยจะเรียกว่าหมากฮอสนะคะ แต่ว่าภาษาอังกฤษคือ checkers checkers หมากฮอสนั่นเอง และภาพ C ค่ะ กีฬาอะไรเอ่ย คือกีฬา rugby rugby หรือกีฬารักบี้นั่นเองนะคะ อ่ะคำถามคือ What does Molly like to do? Molly ชอบทำอะไรคะ มีให้เลือก dancing checkers หรือว่า rugby ไปฟังคำตอบกันได้เลยค่ะ
Number three.
Every Friday, my family and I have a game night. It's a lot of fun. We play lots of different games: Scrabble, charades, you name it. My favorite game, though, is checkers. I always win at that.
ค่ะเมื่อสักครู่นะคะมอลลี่เขาก็พูดว่าทุกๆคืนวันศุกร์เนี่ยครอบครัวของเขาจะมีคืนที่เราจะมาเล่นเกมด้วยกันหรือว่า game night นะคะ ก็เขาก็เล่นหลายเกมเลย แล้วก็ส่วนที่เขาชอบก็คือเกม Checkers หรือว่าหมากฮอสนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อ B นั่นเอง นักเรียนสามารถเขียนคำตอบตามลงใน workbook ลงในชีตได้เลยนะคะ โอเค อ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันในคาบถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ